คุูพี่อ่ะจัดการต่อเลยทีนี้สองกล้องอีกแล้วเราเริ่มที่จะมีเป้าหมายใหม่แล้วจะตุ้เท็กไอ้ขึ้นมาเราเริ่มมีเป้าหมายใหม่แล้วนะคะพี่เตือนใจดูสิมันแย่งน้องอ่ะเองขึ้นมาไอ้มาแย่งอาจารย์มิวไม่ได้นะมันได้ยินเสียงมันได้ยินโอ้ยเอ็งออกใจก่อนเร็วเอาเอาเอานพี่ มาอันนี้เอานี่ไปเอาเอาเชือกเอาโอ้มันกระโดดด้วยมันกระโดดกระโดดนี้แล้วเอ้ามันไปไหนนี่ไงไม่อีกตัวนึงวันมีสองตัวบ่ตัวใหญ่นี่นี่หนูนูนี่นะคะนี่นะคะตัวใหญ่ใหญ่ด้วยโอ้ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นจับจับเราจับเอาตัวใหญ่ก่อนโอ้หายเลยหายบ่หาย มันอยู่ตรงนี้เลยมันเห็นพี่เห็นมันกระโดดมานี่นนะใช่ตัวใหญ่เมื่อกี้ตัวใหญ่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวใหญ่มันก็ต้องมาทางนี้สิถ้ามันกระโดดทางนี้มีน้ําบอกนี่นี่นี่อันนี้ตัวเล็กแต่เมื่อกี้ตัวใหญ่ตัวยใหญ่เลยพวกนี้มันมันกระโดดไปทั่วไปทางไหนเนาะมันน่าจะไปยังไม่ได้ไกลโลย ไม่ใช่หรอกมันหายไปแล้วตัวนั้นแหละตัวใหญ่ตัวเดียวนี่ไงบอกแล้วนี่โอ้ไม่ใหญ่เอ้ยนี่ก็หลายตัวนี่นะคะนี่นี่มันอยู่นี่ไม่ใช่มันเห็นม้รู้ว่าอีกตัวนั้นเราเห็นตัวนั้นเราเห็นตัวนั้นเลยพี่เห็นมันกระโดดอืมนี่นะคะนะคะการหาปลาของเราค่อยๆแบกนะ นี่นะคะมีประโยชน์นะในการขึ้นมาเช้าๆของเราอาจารย์วิวจะไวมากเลยถ,ถ้าได้ยินเสียงคือมันเป็นธัรมชาติยานเอ้ผมว่าไม่ใช่นะไม้มตัวนั้นแหละมีตัวเดียวมันไปมนมไม่ได้ไกลขนาดนั้นหรอกถ้ามันขึ้นมาร่องแถบนี้แหละโอ้เราก็หมดแหะไอ้นี่ลืมดูหน้าจอมันไปไม่ไปโนนอ,อมันมีตัวใหญ่ตัวนี้แหละ เมื่อกี้เห็นโผล่หัวมาสองตัวนะโอ้เดี๋ยวไดไอ้<อ>พวกนี้เห็นแล้วหยุดไว้ก่อนไอ้พวกนี้ต้องต้องนั่นก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีจริงไหมไม่มีแล้วคุณพี่แน่ใจนะเออพี่เห็นตัวนั้นที่มันกระโดดพี่เห็นตัวเดียวที่มันกระโดดนะ,ะแล้วก็เราก็จับมาแล้วมันไม่มีมันไปไม่ได้ไกลขนาดนั้นหรอกถ้ามันไม่มีน้ำอะ่ะเออใช่มีส่วน มันเห็นตัวเดียวแล้วอาจจะเป็นหัวตัวเล็กด้วยหรือเปล่าเออมีเนนะเชือผู้ใหญ่หมาเมื่อกี้บอกว่าเชื่อเด็กหมาไม่กัดเดีนี้ตอนนี้เองต้องเชือผู้ใหญ่แล้วนี่นะคะมาจับปลาตรงนี้ให้หมดปลาเริ่มขอนแล้วนะคะขอนปลาขอนเราก็พูดไม่ค่อยถูกเนาะนี่นะคะพามาจับปลานะคะวันนี้พามาไม่ได้ปลามาตั้งใจมา ตั้งใจมามากู้รอบเฉยๆนะคะเราตั้งใจมากู้รอบแต่เราก็ได้ลูกปลาเล็กปลาน้อยเข้าไปหมกอีกได้สักหมกหนึ่งก็ยังดีเนาะได้อยู่หละหมกหนึ่งเนี่ยปลาใหญ่เลยแหละนี่นะคะการทํางานของอาจารย์บิ้วตื่นเช้ามาหากินทุกเส้นทางนะคะไม่ว่าจะดักโอบกู้ลอบ ช่้สู้กันต่อไปชีวิตเราชาวไร่าชาวนาชีวิตครีเอเตอร์ก็เหมือนกันนะคะสู้ๆต่อไปอความฝันตอนนี้ไม่ใช่ว่าเราจะผ่าน60นาทีแล้วเราจะได้เงินเลยนะคะมันไม่ใช่นะคะหกสิ่นาทีไม่ใช่หกสิบหกหมื<ว>่นนาทีไม่ใช่ว่า6กหมื่นนาทีแล้วเราจะได้เงินเลยนะคะไม่ใช่นะคะเราจะต้องอทํางานให้เข้าอีอกอยอเยอะนะเหรียญจะค่อยๆเพิ่มทีละนิดนทีละหน่อยนะคะพลุกพลังหมกดีเลยโอ้โหเต็มไม้เต็มมือนะคะเต็มไม้เต็มมือ นะคะโหส,สวยๆครับรูบิวน่าจะเรียกหมอปลามาช่วยอ๋อ <laughs> รูบิวน่าจะเรียกหมอปลามาช่วยนะคะโหได้พอแบบวันนี้อ,อาหารอาหารเรื่องนี้กินได้ทั้งวันนะคะ <laughs> นี่นะคะืมสู้ๆกันต่อไปเยวเอยป้ปูหาเล้ตกใจหมด นี่นะคะไปด้วยชีวิตของเราชุมชุมชนชนบทนะคะก็จะประมาณนี้นะคะหากินไปกับท้องไร่ท้องนาเนาะในในในน้ำมีปลาในนามีข้าวเนาะมันก็เป็นอะไรที่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะหาข้ามกินเช้าเออดหาขกินข้าเราลงดหาเช้ากินข้ามเราหาข้ามกินเช้าก็เหมือนกันนะคะหาข้ามกินข้าวหาเช้ากินข้ามอ่า ประมาณนี้นะคะโอ้นี่สรุปแล้วเราก็ได้ปลากลับไปนะคะของเราที่บ้านน่าจะเอาปลามาได้แล้วมั้งปลานี้เราก็ออกมานานแล้วนาะเกือบเกือบชั่วโมงแล้วแหละเราออกมาชั่วโมงแล้วอืม<ด>จะ<า>เ,เมื่อเช้าก็ลืมดูเวลาว่าเราออกมาเวลาไหนพี่เตือนแต่ลุกเลยมาเจอพวกนี้ใช่มันจะได้ลุกเลยล่าลุน้นมันมีอะไรให้ตือนเต้น คิดว่าหมดแล้วมันก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนั่นแะไม่พอเดินมาปุ๊บเขาก็บอกเราว่ามันร้องเพราะมันดิ้นขนาดไอ้ตัวนั้นมันยังตกใจเลยมันยังวิ่งมาเลยเนาะ,ะนี่นะคะการวิถีบ้านบ้านวิถี <ๆ S 1> ชุมชนของเราก็จะประมาณนี้นะคะกินยามเช้าว้าวิถีชนบทนะคะพี่เอฟเอาอยาดมไหมพี่ <laughs> เหนื่อยแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วเพราะว่าเสียงเริ่มอ่อนเริ่ม,เร,มเริ่มเสียงอ่อนอแล้วคลายเซคลเอ่าอ่าเบนเบนน่นอะอสกุลชาตินะ<อ>น่าจะวีรศักดิ์เอวีรยุทธ์น่าจะวีรยุทธ์เนงงืเหมือนอ่านไม่ออกแต่น่าจะเดาวดาวดโอ้โ,อโ,อโหตัวใหญ่มันนีอาจารย์มันไม่มีโลกพี่เห็นตัวเดียวมันไปไม่ได้ไกลหรอกถ้ามันไม่มีน้ำเชื่อพี่ เชื่อพี่แล้วมันจะรุ่งรุ่งริ่งเออเยอะเลยทีนี้เอาปัดข้าวเขาไปบนน้ำเขาปัดข้าวเขาขึ้นปัดข้าวเขาขึ้นด้วยสามงวยสวยงามโอเคขอบคุณมากมายทุกกำลังใจดวงใจทุกดวงนะคะฝั่งนี้ไม่มีเหรอพี่ไม่แน่ใจ บางไหนฝั่งนี้ไม่เห็นมีไม่ได้ยินเสียงอะไรหรอกถ้ามีมันเตืนตอนเราแล้วอ่ะปิดรดอยังปิดไหม